COC Devotion เฝ้าเดี่ยวประจำวัน คริสตจักรแห่งพันธสัญญากรุงเทพ
สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักค่ะ ขอบพระคุณพระเจ้าที่วันนี้เป็นโอกาสพิเศษสำหรับข้าพเจ้า ที่ได้มาเฝ้าเดี่ยวกับพี่น้องในพระคัมภีร์สดุดีบทที่ 30 ข้อ 1 ถึง 12 เราจะเริ่มต้นด้วยการใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันก่อนนะคะ สดุดีบทที่ 30 ข้อ 1 ถึง 12 คำขอบพระคุณพระเจ้าเพราะพ้นจากโรคร้าย เพลงสดุดีของดาวิด บทเพลงในพิธีถวายพระวิหาร ข้าแต่พระยาเวห์ข้าพระองค์จะยกย่องพระองค์ เพราะพระองค์ทรงดึงข้าพระองค์ขึ้นมา และมิได้ทรงให้ศัตรูของข้าพระองค์ยินดีเพราะข้าพระองค์ ข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าของข้าพระองค์ ข้าพระองค์ได้ทูลขอความช่วยเหลือจากพระองค์ และพระองค์ทรงรักษาข้าพระองค์ให้หาย ข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงนำข้าพระองค์ขึ้นมาจากแดนคนตาย ทรงให้ข้าพระองค์มีชีวิต จึงไม่ต้องลงไปยังหลุมมรณา ท่านผู้จงรักภักดีต่อพระยาเวห์เอ๋ย จงร้องเพลงสดุดีพระองค์ ยกย่องพระนามบริสุทธิ์ของพระองค์ เพราะความกริ้วของพระองค์นั้นเป็นแค่ชั่วขณะหนึ่ง แต่ความโปรดปรานของพระองค์นั้นตลอดชีวิต การร้องไห้อาจจะคงอยู่สักคืนหนึ่ง แต่ความยินดีจะมาเวลาเช้า ส่วนข้าพระองค์ข้าพระองค์ทูลในเรื่องความเจริญรุ่งเรืองของข้าพระองค์ว่า ข้าพเจ้าจะไม่หวั่นไหวเลย ข้าแต่พระยาเวห์โดยความโปรดปรานของพระองค์ พระองค์ทรงสถาปนาข้าพระองค์ไว้อย่างภูเขาแข็งแกร่ง พอพระองค์ซ่อนพระพักตร์ข้าพระองค์ก็ใจเสีย ข้าแต่พระยาเวห์ข้าพระองค์ได้ร้องทูลพระองค์ และข้าพระองค์ได้วิงวอนองค์เจ้านายว่า จะมีประโยชน์อะไร ถ้าข้าพระองค์ตาย ผงคลีจะยกย่องพระองค์หรือ มันจะบอกเล่าเรื่องความซื่อสัตย์ของพระองค์หรือ ข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงฟัง และทรงกรุณาข้าพระองค์ ข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงเป็นผู้อุปถัมภ์ข้าพระองค์ พระองค์ได้ทรงเปลี่ยนการไว้ทุกข์ของข้าพระองค์เป็นการเต้นรำ พระองค์ทรงถอดเสื้อผ้ากระสอบของข้าพระองค์ออก และทรงคาดเอวข้าพระองค์ด้วยความยินดี เพื่อข้าพระองค์จะร้องเพลงสดุดีพระองค์และไม่นิ่งเงียบ ข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าของข้าพระองค์ ข้าพระองค์จะขอบพระคุณพระองค์เป็นนิจ จากการใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้า พระเจ้าได้ตรัสกับข้าพเจ้าว่า พระเมตตาคุณของพระเจ้าจะอยู่ในชีวิตของเรา ดาวิดได้กล่าวสดุดีถึงพระเมตตาของพระเจ้าในชีวิตของท่าน สำหรับข้าพเจ้า สิ่งที่พระเจ้าตรัสกับข้าพเจ้าประการแรกนะคะ พระเจ้าจะทรงช่วยกู้เรา พระเจ้าเป็นความอุปถัมภ์และพระองค์จะค้ำชูชีวิตของเรา ในพระคำสดุดีบทที่ 30 ข้อ 2 ข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าของข้าพระองค์ ข้าพระองค์ได้ทูลขอความช่วยเหลือจากพระองค์ และในข้อที่ 10 ข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงฟังและทรงพระกรุณาข้าพระองค์ ข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงเป็นผู้อุปถัมภ์ข้าพระองค์ พี่น้องที่รักคะ ยามที่เราต้องการความช่วยเหลือ พระเจ้าจะทรงอุปถัมภ์และค้ำชูชีวิตของเรา พระองค์จะตอบคำอธิษฐานเราเมื่อเราพึ่งพาพระเจ้าอย่างสุดใจ และในยามเจ็บป่วย พระเจ้าทรงเป็นแพทย์ผู้ประเสริฐ พระองค์จะทรงรักษาเราให้หายดี และในยามทุกข์ยากลำบาก เมื่อเราร้องทูลต่อพระเจ้า พระองค์สถิตอยู่ด้วย พระองค์ทรงฟัง และเราจะเห็นการช่วยเหลือ การสนับสนุนที่มาจากพระเจ้า พระเจ้าไม่เคยมาสายในชีวิตของเรา สำหรับประการที่2 พระเจ้ามีพระเมตตา พระองค์ทรงกริ้วช้า และอุดมด้วยความรักมั่นคง ในพระคำสดุดีบทที่ 30 ข้อ 5 เพราะความกริ้วของพระองค์นั้นเป็นแต่ชั่วขณะหนึ่ง แต่ความโปรดปรานของพระองค์นั้นตลอดชีวิต การร้องไห้อาจจะคงอยู่สักคืนหนึ่ง แต่ความยินดีจะมาเวลาเช้า พระองค์ทรงรักเรา แม้เราผิดพลาด พระเจ้าทรงให้โอกาส ให้อภัยเรา หากเรากลับใจ และตั้งใจที่จะกลับมาดำเนินชีวิตอย่างชอบธรรมกับพระเจ้า สำหรับประการที่ 3 ที่ข้าพเจ้าได้จากการใคร่ครวญพระวจนะนะคะ เราจะไม่หวั่นไหว เพราะพระเจ้าทรงช่วยให้เรามีชีวิตที่มั่นคง และเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้า ในข้อที่ 5 ความโปรดปรานของพระองค์นั้นตลอดชีวิต และในข้อที่ 6 และ 7 ส่วนของข้าพระองค์ ข้าพระองค์ทูลในเรื่องความเจริญรุ่งเรืองของข้าพระองค์ว่า ข้าพเจ้าจะไม่หวั่นไหวเลย ข้าแต่พระยาเวห์โดยความโปรดปรานของพระองค์ พระองค์ทรงสถาปนาข้าพระองค์ไว้อย่างภูเขาแข็งแกร่ง พอพระองค์ซ่อนพระพักตร์ ข้าพระองค์ก็ใจเสีย พี่น้องคะ พระสัญญาของพระเจ้า พระองค์จะทรงช่วยผู้ที่รักพระองค์ให้เกิดผลอันดีในทุกสิ่ง ขอเพียงเราพึ่งพาพระเจ้า และทำส่วนของเราอย่างดีที่สุด เพื่อให้ชีวิตของเราเป็นที่ถวายพระเกียรติแด่พระองค์ ประการที่ 4 จากการใคร่ครวญพระวจนะนะคะ พระเจ้าจะทรงปกป้อง และให้เรามีชัยชนะต่อการทดลองและการทดสอบ ในข้อที่ 8 และข้อที่ 9 ข้าแต่พระยาเวห์ ข้าพระองค์ได้ร้องทูลพระองค์ และข้าพระองค์ได้วิงวอนต่อเจ้านายว่า จะมีประโยชน์อะไร ถ้าข้าพระองค์ตาย ผงคลีจะยกย่องพระองค์หรือ มันจะบอกเล่าเรื่องความซื่อสัตย์ของพระองค์หรือ การทดลองและการทดสอบมีในชีวิตของเรา เพื่อให้เรามีชีวิตที่จำเริญเติบโตขึ้น แต่พระคริสต์จะเป็นผู้ที่ประทานชัยชนะให้กับเรา เพื่อเราจะสามารถที่จะเดินติดตามพระเจ้าจนถึงวันที่พระองค์เสด็จกลับมา ประการที่ 5 ประการสุดท้ายนะคะ พระเจ้าจะประทานความชื่นชมยินดี ในข้อที่ 11 และข้อที่ 12 พระองค์ได้ทรงเปลี่ยนการไว้ทุกข์ของข้าพระองค์เป็นการเต้นรำ พระองค์ทรงถอดเสื้อผ้ากระสอบของข้าพระองค์ออก และทรงคาดเอวข้าพระองค์ด้วยความยินดี เพื่อข้าพระองค์จะร้องเพลงสดุดีพระองค์และไม่นิ่งเงียบ พี่น้องที่รักคะ พระเจ้าทรงอยู่ใกล้เรา พระองค์ทรงรู้จักเรา ทรงเข้าใจเรา และพระองค์จะทรงคอยช่วยเหลือเรา พระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ และความชื่นบานในพระเจ้าจะเป็นกำลังของเรา ในเวลานี้ให้เราอธิษฐานขอบพระคุณพระเจ้าด้วยกันนะคะ ขอบพระคุณพระเจ้าที่เป็นความปลาบปลื้มใจและความชื่นชมยินดี ที่ได้มาเข้าเฝ้าพระองค์ ขอทรงให้ข้าพระองค์ทั้งหลายอิ่มในเวลาเช้า ด้วยความรักมั่นคงของพระองค์ เพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะได้เปรมปรีและยินดีตลอดวันเวลาของข้าพระองค์ ขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแห่งการอุปถัมภ์และค้ำชูชีวิตของเราด้วยพระเมตตาของพระองค์ พระองค์ทรงเข้าใจและพร้อมที่ให้อภัยเราเสมอ แม้เราผิดพลาดไป ขอบพระคุณพระเจ้า ที่เราจะไม่หวั่นไหว เพราะเราเชื่อว่าพระเจ้าจะทรงช่วยเหลือเรา ให้เรามีชีวิตที่มั่นคง และเป็นที่โปรดปรานของพระองค์ ขอให้ความรุ่งเรืองของพระองค์ปรากฏแก่ลูกหลานของเรา ขอพระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งชัยชนะ ทรงโปรดปกป้องเราที่เราจะมีชัยชนะต่อการทดลองและการทดสอบ เพื่อเราจะมีชีวิตที่เติบโตขึ้น และถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า ขอพระเจ้าประทานความมั่นใจในความรักของพระองค์ ที่เราจะเติบโตขึ้นในพระเมตตาคุณ และความรักของพระเจ้าที่ใหม่สดมากขึ้นทุกวันในชีวิตของเรา อธิษฐานและขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ